สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมากล่าวถึงเรื่องของกระแสไฟฟ้าหรือ Electric Current นะครับตัวสัญลักษณ์คือตัว I ซึ่งมีหน่วยเป็นแอมแปร์หรือ A กระแสไฟฟ้าหรือ Current นะครับหรือ I นั้นตามนิยามแล้วนะครับกระแสไฟฟ้า ซึ่งผ่านพื้นที่ที่กำหนด เขานิยามว่าคือประจุไฟฟ้าซึ่งผ่านพื้นที่ต่อ1หน่วยเวลา ซึ่งถ้าตามนิยามนี้นะครับการจะเกิดกระแสไฟฟ้าได้อย่างที่1คือต้องมีประจุไฟฟ้า อย่างที่2ก็คือประจุไฟฟ้านั้นต้องมีการเคลื่อนที่นะครับและปริมาณประจุที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดนั้นๆต่อ1หน่วยเวลาหรือ1วินาที ถูกนิยามว่าเป็นค่ากระแสไฟฟ้าหรือ I นะครับเพราะฉะนั้นในตัวนำหรือในวัสดุทางไฟฟ้าใดๆถ้าประจุมีการเคลื่อนที่ ถ้าเราวัดปริมาณประจุที่เคลื่อนที่ผ่านหน้าตัดนั้นๆใน1หน่วยเวลาหรือ1วินาที ค่ากระแสที่ได้ก็จะคือค่าปริมาณประจุที่เคลื่อนที่ผ่านใน1หน่วยเวลาหรือ1วินาทีนั้นก็จะเป็นค่ากระแส ในที่นี้นะครับสมมุติว่าในเวลา dt วินาทีนะครับก็คือมีประจุผ่านพื้นที่ dq ตรงนี้นะครับ พื้นที่ ds ตรงนี้เป็นปริมาณ dq ใน1วินาทีก็จะมี dq ส่วน dt นะครับก็คือการเทียบละเอียดตัวอย่างเพราะฉะนั้นแสดงว่าในกรณีนี้จะมีกระแสไหลในตัวนำนี้เท่ากับ dq ส่วน dt ก็คือ dq คือประจุทั้งหมด ที่เคลื่อนที่ผ่านหน้าตัดตรงนี้ในเวลา dt หรือ dq ส่วน dt ก็คือปริมาณประจุที่เคลื่อนที่ผ่านหน้าตัดตรงนี้ใน1หน่วยเวลานั่นเอง ดังนั้นกระแสจากหน่วยมูลหารของมันก็ประจุหารด้วยเวลาจึงมีหน่วยเป็นคูลอมต่อวินาทีหรืออีกหน่วยหนึ่งก็คือแอมแปร์ นะครับ ประจุไฟฟ้ามีอยู่ที่ไหนนะครับจากโครงสร้างอะตอมซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่สุดของธาตุแต่ละธาตุนะครับเช่นธาตุคาร์บอน ซึ่งมี จำนวนอนุภาคย่อยก็คืออิเล็กตรอนโปรตอนและนิวตรอนเขาบอกว่าอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบนะครับอิเล็กตรอน1ตัวมีประจุไฟฟ้าขนาดลบ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมโปรตอนนะครับมีประจุเป็นบวก 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมและมีนิวตรอน ประจุไฟฟ้าเป็น0คูลอมนะครับโดยโครงสร้างอะตอมแล้ว โปรตอนกับนิวตรอนทั้งหมดจะรวมกันอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ที่นิวเคลียสนะครับและจะมีอิเล็กตรอน อยู่เป็นชั้นๆเรียกว่า electron shell หรือชั้นของอิเล็กตรอนนะครับอย่างตรงนี้ก็จะมีชั้นแรกมี2ตัวชั้นที่2มีอีก4ตัวรวมกันเป็น6ซึ่งในสภาวะปกตินะครับประจุหรืออะตอมนั้นจะมีค่าประจุรวมเป็น0เพราะมีประจุบวกที่เป็นโปรตอน จำนวนอย่างเช่นตัวนี้ มีโปรตอน6ตัวนะครับก็ มีอิเล็กตรอน6ตัวประจุรวมจึงมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นถามว่าเนื่องจากอิเล็กตรอนเนี่ยมีขนาดประจุน้อยมากถามว่าจำนวนอิเล็กตรอนหรือโปรตอนกี่ตัวถึงจะมีประจุเป็น1คูลอม จากตรงนี้นะครับเมื่อคำนวณหาแล้วจะได้ว่า 6.25 คูณ 10 ยกกำลัง 18 อิเล็กตรอน หรือ 6.25 ล้านล้านล้านอิเล็กตรอนถึงจะมีค่าประจุรวมกันเป็น1คูลอม และ ถ้าเราดูนะครับในโครงสร้างอะตอมของธาตุอื่นๆเช่น silver หรือเงิน ซึ่งเป็นตัวนำที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็จะมี อิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด 47 นะครับโปรตอน 47 ก็มีการจัดชั้นของอิเล็กตรอนตามที่ปรากฏในภาพนะครับคือ 2 8 18 18 และ 1 จะมีอิเล็กตรอนวงนอกคือวาเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ตัวก็คือ คล้ายๆถือเป็นอิเล็กตรอนอิสระที่สามารถเคลื่อนที่ในโครงสร้าง ของเงินนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้าง อะตอมของทองแดงนะครับมีเลขอะตอมเป็น 29 ก็คือมีอิเล็กตรอนและโปรตอนอย่างเยอะและ 29 ตัว ก็จะมีอิเล็กตรอนวงนอกหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ทองแดงหรือ copper นี้ก็เป็นตัวนำไฟฟ้าที่นำไฟฟ้าได้รองลงมาจากเงิน ทองก็เป็นตัวนำเช่นเดียวกัน แต่เป็นตัวนำที่ นำได้น้อยกว่าเงินและทองแดงที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ จะเห็นว่าในกลุ่มของ ธาตุที่เป็นตัวนำไฟฟ้านั้นจะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ตัวนะครับ ก็คืออิเล็กตรอนวงนอกหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยพร้อมจะเคลื่อนที่คือนำไฟฟ้าได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถดูคุณสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุใดๆใน เรื่องของการนำไฟฟ้าได้จากค่า conductivity sigma หรือค่าความนำจำเพาะของวัสดุ นะครับในตารางนี้ silver มีค่าความนำเฉพาะหรือค่า conductivity sigma นะครับ 6.30 คูณ 10 กำลัง 7 โอห์มต่อเมตร โมนะครับตัวนี้เป็นโมต่อเมตร copper หรือทองแดง 5.96 คูณ 10 กำลัง 7 และทองนะครับ 4.1 คูณ 10 กำลัง 7 นะครับ ตัวนำที่เรายังเห็นใช้กันอยู่ก็คือตัวนำที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเนื่องจากข้อดีก็คืออลูมิเนียมคือน้ำหนักเบาราคาถูกและไม่เป็นสนิมนะครับมีค่าความนำเฉพาะน้อยกว่า เงินทองแดงและทองตามลำดับนะครับนั่นก็คือ ธาตุทั้ง 4 ธาตุที่เรานำมาทำเป็นตัวนำไฟฟ้า เนื่องจากมันมีค่าความนำเฉพาะหรือค่า conductivity สูงนั่นเอง เพื่ออธิบายนะครับการ เกิดกระแสนะครับการมีค่าของกระแสไฟฟ้านั้น จะแทนนะครับ อันนี้เป็นวัสดุตัวนำนะครับวัสดุตัวนำเช่นตัวนี้เป็น Cu คือ copper สมมติเป็น copper เราทราบแล้วว่าโครงสร้างอะตอม copper นั้นมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ตัว เพราะฉะนั้น 1 อะตอมเนี่ยนะครับเพื่อจะแสดงการเกิดของกระแสไฟฟ้า เราจะแทนด้วยนะครับประจุบวกและประจุลบนะครับประจุบวกตรงนี้ก็คือโปรตอนและนิวตรอนที่อยู่ตรงกลางรวมทั้งอิเล็กตรอนทั้งหมดที่อยู่ข้างในนี้ ตัวสีน้ำเงินเครื่องหมายลบตัวนี้คืออิเล็กตรอนวงนอกนะครับเพราะฉะนั้นในโครงสร้างของวัสดุตัวนำในแท่งตัวนำนี้นะครับไม่ได้มีอะตอมเดียวแต่มีอยู่หลายๆอะตอมสมมติแทนด้วยแผนภาพตรงนี้ นะครับอย่างที่บอกนะครับมีอยู่หลายๆล้านอะตอม เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับเราจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับแท่งตัวนำนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดสนามไฟฟ้าขึ้นในแท่งตัวนำนี้ มีค่าเท่ากับ V คือแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้หารด้วย L เมื่อ L คือความยาวหรือระยะห่างของเพจบนกับเพจล่าง เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้มีค่าเป็น V ส่วน L มีหน่วยเป็นโวลต์ต่อเมตร ซึ่งทิศทางของสนามไฟฟ้านะครับเราทราบแล้วว่าสนามไฟฟ้าจะมีทิศทางชี้จากศักย์มากไปศักย์น้อยก็คือชี้จากข้างบนลงข้างล่างตามทิศทางของลูกศรนี้ เพราะฉะนั้นประจุบวกและประจุลบเหล่านี้ก็จะอยู่ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้ามากระทำในทิศทางชี้จากบนลงล่าง ก็จะเกิดแรงกระทำกับประจุลบ จริงๆแล้วประจุบวกก็เกิดแรงกระทำคือดึงลงแต่ประจุบวกนั้นเป็นโครงสร้างที่ใหญ่คือเป็นโครงอะตอมแต่ประจุลบคืออิเล็กตรอนตัวเดียวเนี่ยจะถูกแรงกระทำทำให้ประจุลบเหล่านี้เคลื่อนที่ ประจุลบเคลื่อนที่หรืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ก็เกิดเป็นกระแสอิเล็กตรอนหรือ electron current นะครับไหลวนในทิศทางนี้นะครับทวนเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้ามีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในทิศทางทวนเข็มมันก็จะมีโฮก็คือประจุบวกนะครับเคลื่อนที่ในทิศทางสวนทางกันมา เพื่อให้เกิดสภาวะที่สมดุล ดังนั้นเขาเลยนิยามกระแสหรือ current ตามทิศทางการเคลื่อนที่ของ hole current หรือประจุบวกนะครับจึงได้ว่า กระแสจึงไหลจากขั้วบวกของแรงจ่ายนะครับไปที่แท่งตัวนำและกลับมาที่ขั้วลบนี่คือลักษณะของกระแสนะครับกระแสจริงๆแล้วเกิดขึ้นจากการที่ประจุก็คืออิเล็กตรอน ในวัสดุตัวนำนี้เกิดการเคลื่อนที่อย่างที่บอกนะครับกระแสจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประจุมีการเคลื่อนที่เท่านั้น ซึ่งจากนิยามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเราบอกว่ากระแสซึ่งผ่านพื้นที่กำหนดคือประจุไฟฟ้าต่อ1หน่วยเวลา ดังนั้นถ้ามีประจุนะครับเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ระตัดนี้ dq ในเวลา dt วินาที ก็จะได้กระแสเป็น1แอมแปร์ หน่วยก็เหมือนเมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วนะครับมีหน่วยเป็นคูลอมต่อวินาทีก็คือประจุมีหน่วยเป็นคูลอม เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับหรืออีกหน่วยคือแอมแปร์หรือ A เพราะฉะนั้นกระแส1แอมแปร์ ก็คือประจุที่ถ่ายโอนด้วยอัตรา1คูลอมต่อ1วินาทีแสดงว่าถ้ามีกระแสไหลในนี้ในแท่งตัวนำใดๆนะครับหรือสายไฟใดๆ1แอมแปร์แสดงว่ามีประจุเคลื่อนที่ผ่านหน้าตัดของแท่งตัวนำหรือสายไฟนั้น1คูลอมใน1วินาที ถ้ากระแสมากขึ้นเช่นเป็น10คูแอมแปร์ก็แสดงว่ามีประจุเคลื่อนที่ผ่าน10คูลอมใน1วินาทีกระแสมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดความร้อนนะครับ ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องความเร็วของประจุไฟฟ้า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในแท่งตัวนำซึ่งเกิดจากกระแสไฟฟ้าตัวนี้นะครับที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าตัวนี้เราเรียกว่าความเร็วรอยเลื่อนหรือ drift velocity ค่า drift velocity นั้นเมื่อคำนวณแล้วนะครับกระแสนะครับเมื่อวิเคราะห์มาแล้วนะครับกระแสจะเท่ากับ n คูณ e คูณ a คูณ vd เมื่อ n คือจำนวนอิเล็กตรอนอิสระในปริมาตรที่กำหนด e คือขนาดประจุของอิเล็กตรอน A คือพื้นที่หน้าตัดและ VD คือความเร็วรอยเลื่อน ในกรณีของ copper นะครับความหนาแน่นของอิเล็กตรอนต่อปริมาตรเป็น 8.5 คูณ 10 กำลังลบ 28 คูณอิเล็กตรอนต่อ ลูกบาศก์เมตร เมื่อเอาไปแทนค่านะครับ สมมติว่าในแท่งตัวนำนั้นๆมีกระแสไหล 1 แอมแปร์ อิเล็กตรอนมีประจุลบ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 และพื้นที่ตัดเป็น 2.5 ตารางมิลลิเมตร ก็คือขนาดสายไฟเบอร์ 2.5 นะครับ เมื่อคำนวณแล้วนะครับ จะได้ความเร็วรอยเลื่อนหรือ drift velocity เท่ากับ 0.029 มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งช้ามากนะครับ เขาบอกว่าช้ากว่าหอยทากที่เคลื่อนที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ในการอธิบายของ คลิปของฝรั่งนะครับ หรือถ้าเป็นเงินนะครับ ซึ่งมีความหนาแน่นของ อิเล็กตรอนต่อปริมาตรเป็น 5.8 คูณ 10 ยกกำลัง 28 อิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะได้ความเร็วรอยเลื่อนเป็น 0.043 มิลลิเมตรนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความเร็วของการเคลื่อนที่ของประจุ ในตัวนำที่เกิดการเกิดกระแสนั้นมีค่าน้อยมากนะครับเรียกว่าความเร็วรอยเลื่อน ซึ่งความเร็วรอยเลื่อนนี้นะครับหรือ drift velocity นี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับค่าแรงดันไฟฟ้า ถ้าแรงดันไฟฟ้ามีค่ามาก สนามไฟฟ้ามีค่ามาก แรงดึงประจุลบให้เคลื่อนที่หรือตอนเคลื่อนที่ก็จะมีค่ามาก ประจุก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นนะครับ ก็คือมีค่ากระแสสูงขึ้นนั่นเอง เมื่อแรงดันไฟฟ้ามีค่ามากขึ้น ต่อไปนะครับ ความเร็วของกระแสไฟฟ้าหรือ speed of electricity นะครับ เราบอกว่ากระแสเท่ากับประจุที่ผ่านพื้นที่ตัดต่อ1หน่วยเวลาหรือ dq ส่วนด้วย dt มีหน่วยเป็นคูลอมต่อวินาที และได้ว่า I เท่ากับ NEA คูณ VD นะครับ เมื่อ VD คือ drift velocity ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีค่าน้อยมากนะครับ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรต่อวินาที แต่เราจะพูดถึงความเร็วของกระแสไฟฟ้านะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้อธิบายไปว่าเมื่อจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับแท่งตัวนำจะเกิดสนามไฟฟ้าในแท่งตัวนำมีทิศทางชี้จากบนลงล่าง ทำให้เกิดแรงกระทำกับอิเล็กตรอนหรือประจุให้เคลื่อนที่ สังเกตว่าประจุเคลื่อนที่เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นประจุตัวล่างสุดและตัวบนสุดก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกันหรือในจังหวะเดียวกัน ทำให้ความเร็วของกระแสไฟฟ้าหรือ speed of electricity มีค่ามาก ซึ่งเขาบอกว่า speed of electricity นี้มีค่าประมาณ 96% ของความ speed of light หรือความเร็วแสง ซึ่งความเร็วแสงมีค่า3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาที หรือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นความเร็วของกระแสไฟฟ้าจึงมีความเร็วที่สูงมากโดยถือว่าเกือบเท่ากับความเร็วแสงนะครับ เพราะฉะนั้น จากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ไกลๆนะครับ เราส่งไฟฟ้ามาที่ต้นทางก็มาถึงปลายทางที่หลายๆสิบหลายร้อยกิโลเมตรได้ภายในไม่ถึงเสี้ยววินาที เพราะความเร็วนะครับ เพราะการเคลื่อนที่ของประจุถึงแม้มันจะเคลื่อนที่ช้า แต่ต้นทางปลายทางมันคือเคลื่อนที่เกือบพร้อมๆกัน หรือพร้อมๆกับการจ่ายแรงดันไฟฟ้านั้นเข้ามาเลย ดังนั้นความเร็วของกระแสไฟฟ้าจึงมีค่าสูง หรือมีค่าประมาณเกือบ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเอง ที่เราทราบกันนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะคือ direct current หรือไฟฟ้ากระแสตรง ถามว่า ไฟฟ้ากระแสตรงคืออะไรนะครับไฟฟ้ากระแสตรงก็คือกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากแรงจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง นะครับหรือ direct current นะครับเมื่อจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเช่นในที่นี้จ่ายแรงดัน 12 โวลต์นะครับให้กับความต้านทานขนาด 24 โอห์ม ตามกฎของโอห์มเราจะคำนวณกระแสได้เท่ากับ 0.5 แอมแปร์ ก็แสดงว่ามีกระแสไหลนะครับในวงจรไฟฟ้านี้เท่ากับ 0.5 แอมแปร์หรือมีประจุเคลื่อนที่ผ่านหน้าตัดของตัวนำหรือความต้านทานเนี่ยเท่ากับ 0.5 คูลอมป์ใน 1 วินาที ก็คือประจุจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดียว เมื่อนำมาเขียนกราฟแรงดันกับเวลาหรือกระแสกับเวลาเขียนอยู่บนแกนเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ เช่นตัวนี้แรงดันก็เป็น 12 โวลต์ตลอด นะครับเวลาจาก 0 วินาที 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยจะเป็นกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ตามแรงดันก็ยังเป็น 12 โวลต์ตลอด กระแสไฟฟ้าก็เป็น 0.5 แอมแปร์ตลอดถ้าความต้านทานตรงนี้ยังเป็น 24 โอห์มเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้ากระแสตรงเพราะ กราฟ กระแสกับเวลาจะเป็นเส้นตรงจึงเรียกว่าไฟฟ้ากระแสตรงหรือ direct current ต่อไปนะครับในกรณีของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับหรือ alternating current ก็เกิดจากแรงจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับนะครับไฟฟ้ากระแสสลับก็คือมีแรงดันสลับหรือกลับไปกลับมาระหว่างบวกกับลบ เช่นนะครับ V เท่ากับ V0 sin 2 pi ft เราก็จะได้กระแส I เท่ากับ I0 sin 2 pi ft เมื่อ แรงดันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับกระแสก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เมื่อเขียน เวฟฟอร์มหรือรูปร่างของแรงดันตามเวลานะครับหรือแรงดันกับเวลากระแสกับเวลาก็จะได้ตามรูปนี้ อันนี้เป็นรูปของแรงดันสีเขียวนะครับเป็นรูปของแรงดันนะครับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับไปไหมครับจะเปลี่ยนจาก0ถึงมากสุดลดลงมาถึงเป็น0กลับมาเป็นลบลบน้อยมากสุดกลับมาเป็น0นี่คือ1คาบเวลา ถ้าความถี่50 เฮิรตซ์1คาบเวลาตรงนี้ก็จะเท่ากับ1/50หรือ 0.02 วินาทีหรือ20 millisec ก็คือ เวลาผ่านไป20 มิลลิวินาทีนะครับ กราฟของแรงดันก็จะมาเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ50 รอบต่อวินาทีดังนั้นกระแสที่เกิดขึ้นก็จะเป็นกระแสสลับตามรูปร่างของแรงดันนะครับจะเป็นกรณีนี้กระแสสลับนี้ก็ต่อเมื่อโหลดหรือตัวนี้จะเป็นตัวต้านทานเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนื่องจากกระแสนะครับมันสลับไประหว่างบวกกับลบบวกกับลบสลับไปลักษณะนี้เราจึงเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับหรือ alternating current ดังนั้นนะครับอุปกรณ์หรือสิ่งที่เราเอามาใช้กับกระแสไฟฟ้าก็คือสายไฟ เนื่องจากสายไฟนะครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลกระแสไฟฟ้าที่ไหลก็คือประจุที่เคลื่อนที่เหมือนน้ำที่ไหลในท่อนะครับกระแสไฟฟ้ามากก็แสดงว่ามีน้ำไหลมากหรือมีประจุเคลื่อนที่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะครับเราต้องเลือกใช้ขนาดของแท่งตัวนำให้สัมพันธ์กับกระแส นะครับเพราะถ้าเราเลือกใช้ไม่สัมพันธ์กับปริมาณกระแส ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เห็นนี้นะครับก็คือเกิดไฟฟ้า ลัดวงจรหรือเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับเนื่องจากเมื่อมีกระแสไหลมากเกินกว่าพิกัดที่ สายไฟหรือแท่งตัวนำหรือสายตัวนำจะทนกระแสนั้นได้มันก็จะร้อนจนเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับซึ่ง วิธีการเลือกใช้นะครับตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าได้กำหนดรูปแบบการติดตั้งออกเป็น7รูปแบบซึ่งรายละเอียดก็สามารถศึกษาได้ตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าปี 2556 นะครับซึ่งได้กล่าวไว้รายละเอียดอันนี้เอามายกให้เห็นเป็นตัวอย่าง อย่างเช่น กรณีนี้นะครับพูดถึงการติดตั้งกลุ่ม2ติดตั้งกลุ่ม2นี่เป็นการติดตั้งที่เห็นทั่วไปคือการร้อยท่อนะครับร้อยท่อ ฝังในผนังหรือฝังใน ลอยในอากาศนะครับฝังร้อยในท่อนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ พลาสติกหรือเป็นท่อโลหะก็ตาม นะครับสายที่ใช้ได้ก็สาย VCT สาย TW หรือ IC01 นะครับสาย NYY อันนี้เป็นขนาดของสายไฟนะครับ1 2 1.5 2.5 4 6 10 นี่คือขนาดของสายเป็นตารางมิลลิเมตรหรือเบอร์ของสายไฟอันนี้สายเบอร์ 1 เบอร์ 1.5 เบอร์ 2.5 เบอร์ 4 เบอร์ 6 และเบอร์ 10 จะเห็นว่านะครับตามข้อลัมน์นี้สายขนาดใหญ่ขึ้นกระแสการติดตั้งรายแบบก็จะมีค่าสูงขึ้นนะครับสายเบอร์ 1 ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันตามบ้านก็จะเป็น 1.5 2.5 และเบอร์ 4 ถ้าเป็นสายแกนเดียวสำหรับไฟเฟสเดียวก็คือมีเป็นสายแกนเดียวตัวนำ เดินร้อยท่อกลุ่ม2นะครับก็จะรับกระแสได้ที่ 15 แอมป์สำหรับสาย 1.5 2.5 จะรับได้ 21 แอมป์ เบอร์ 4 จะรับได้ 28 แอมป์ แต่ถ้าเป็นสายหลายแกนเช่นสาย VF หรือสายแบนสีขาวนะครับก็จะรับกระแสได้เป็น 14 20 และ 26 ตามลำดับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็พอที่จะนำไปเป็นแนวทางในการเลือกใช้สายไฟได้ เช่นสายขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับตรงนี้นะครับสาย 1.5 ตารางมิลลิเมตร รับกระแสได้ 15 แอมป์ 15 แอมป์ก็เอาแรงดันนะครับ 230 โวลต์คูณกระแสเป็น 3,450 VA ถ้า power factor เป็น 0.85 ก็ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณ 2,933 วัตต์ ถ้าเป็นเบอร์ 2.5 นะครับก็จะรับได้ 21 แอมป์ก็ประมาณ 4,000 วัตต์ และก็ ถ้าเป็นเบอร์ 4 นะครับรับกระแสได้ 28 แอมป์รับกำลังไฟฟ้าได้ประมาณ 5,474 วัตต์เพราะโดยทั่วไปเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปก็จะมีกำลังวัตต์ที่ไม่เกิน 4,000 วัตต์นะครับยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่นบางรุ่นที่มีขนาดเป็น 4,500 วัตต์เพราะฉะนั้น ถ้า ปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้ามากๆ เกินกว่า 4,000 พันวัตต์นะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้สายที่ใหญ่ขึ้น เช่นสายเบอร์ 4 เป็นต้นตามบ้านโดยทั่วไปก็จะใหญ่สุดที่ประมาณเบอร์ 4 เพราะอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะมีกำลังวัตต์ที่ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการพิจารณาเรื่องของกระแสไฟฟ้ากับเรื่องของสายไฟที่นำมาใช้เป็นตัวนำในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นตารางสำหรับการติดตั้งกลุ่ม 3 ก็คือสายแบนเดินเกาะผนังนะครับ สายแบนลักษณะ VAF ตรงนี้นะครับ เป็นสายแบนเกาะผนังเบอร์ 1 1.5 เบอร์ 2.5 เบอร์ 4 นะครับ ซึ่งก็จะได้ค่ากระแสเป็น 1.5 เป็น 17 แอมป์ 2.5 เป็น 23 แอมป์ เบอร์ 4 เป็น 32 แอมป์ ก็จะสามารถหากำลังวัตต์ของขนาดสายแต่ละขนาดได้ เช่นสาย 1.5 ก็จะได้กำลังวัตต์ที่ประมาณ 3,324 ที่บอกประมาณ เพราะว่า power factor อาจจะไม่ใช่ 0.85 อาจจะเป็น 0.8 0.9 หรือ 0.95 นะครับ โดยเฉลี่ยก็ถือว่าเป็น power factor ที่ 0.85 ก็จะได้กำลังวัตต์ปริมาณนี้ นะครับสำหรับสายเบอร์ 4 ก็เช่นเดียวกัน ก็หาได้ในลักษณะที่คล้ายๆกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการต่อสายนะครับ ก็ควรต่อสายในข้อต่อที่แข็งแรงในตรงนี้นะครับ ขันน็อตให้ยึดให้แน่นนะครับ เพราะความร้อนนะครับมันถ้าการยึดต่อไม่แน่นนะครับ การ จะเกิดการไหลของกระแสจะไม่สะดวกก็คือมันจะไหลได้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะเกิดการไหลที่ผิวที่รอยต่อที่แตะกันเท่านั้นทำให้เกิดความร้อนบริเวณที่ไม่แน่นนะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการต่อสายควรต่อให้แน่นด้วยใช้ข้อต่อนะครับ ข้อต่อที่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะสายที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใช้น็อตยึดที่ให้แข็งแรง สำหรับเครื่องมือที่ใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้าก็คือแอมมิเตอร์นะครับ ก็มีหลายลักษณะเป็นแบบเข็มเป็นแบบคลิปนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือการวัดค่ากระแสซึ่งเป็นการวัดปริมาณประจุไฟฟ้า ซึ่งเคลื่อนที่ในตัวนำนั้นๆนะครับ หรือผ่านหน้าตัดของตัวนำนั้นๆใน1หน่วยเวลาหรือใน1วินาทีนั่นเอง